โดยสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เวอร์สุขุสุขคนเนาะโดยดูว่าจะเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวาสนา Channel อีกแล้ววันนี้เนาะวันนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านโคกป่าวายหรือว่าบ้านโคกน้อยนั่นเองเนาะสาวาสนาก็ได้เดินทางมาหาแม่เพียงวันนี้เนาะก็เดินทางมากะซวยพอสมควรนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถามาแต่เช้าก็ย่านบาบ่พ่อแม่ขึ้นเนาะย่านแม่ขึ้นไปหาหน่อไม้หน่อมันมาแลกข้าวหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่าแม่เพียงเพิ่นกระทุกข์ยากลำบากที่หาหน่อไม้หน่อมันมาแลกข้าวแลกหยังกินแต่ละมื้อละเว้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ย่านแต่มาได้ก็สงแม่ขึ้นมาได้เนาะสาวบาทก็มาก็คือสิเห็นได้แม่ขึ้นอยู่เฮือนอยู่เนาะตอนนี้แสดงมามาแต่หาหน่อไม้บอกคือจังใดเนาะแล้วก็สาวบาทก็สิได้เข้าไปสอบถามโอ้ร่มขึ้นกับ FC เดี๋ยวนี้เนาะ นี่สาวาสนาก็สิมาอัปเดตเป็นเทื่อที่สองเนาะหลังจากที่สาวาสนาก็ มาถ่ายทำกันโลนนานพอสมควรแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิมาอีกรอบที่สองให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันอีกเทื่อนึงว่า ความเป็นไปมาหรือว่าความเป็นอยู่ของแม่เพียงยังแบบใดยังคือเก่าอยู่บ่เนาะคือจังใดเนาะแม่เพียงนี่เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องก็จะไปเบิ่งไปส้มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวัสดีเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะโอเค ไปกันเลยเนาะไปสอบถามทักทายสบายดีแม่เพียงขึ้นน้ำกันพร้อมๆกันเลยปะเข้าไปเบิ่งแม่สบายด
สบายดี
สำบายีดี
โดย
โดยก็ได้มาฮอดเฮือนแม่เพียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยแมน
เลย
โดยก็ได้มาพ่อเพิ่นพอดีเนาะแม่มาแต่ไสเนาะ
หาหน่อไม้
มาแต่หาหน่อไม้บ่มื้อนี้นะ
เลย
ได้อยู่บ่
ได้ลายจะบ่หน่อไม้นะ
ให้พ่อแกง
อ่า
บ่ได้เอาไปแลกข้าวบ่มื้อนี้
มาไปเลยวานนี่
อ๋อมื้อนี้เอามาแกง
อ่า
มาแกง
เมื่อวานนี่แม่ก็ไปหาบ่เมื่อวานนี่นะ
ไป
ได้หลายบ่เมื่อวานนี่กะ
ได้สามผู้
อ๋อได้สามพูดแล้วก็ได้สามเพื่อนไปขอได้สามเพื่อนเนาะ
ได้สามเมือน โดย
ก็ได้เข้าหลายตืบ
หาโล
ได้เข้าหาโดหน่อไม้สามพูดเนาะ
แบบข้าวสารเลยบ่
กระสานเลย
เขาให้ข่าวสาร
โดย
แม่คือไปหาหน่อไม้ได้แม่อันไม่ได้ไปเบิ่งหมอลำเรื่องอยู่บ้านโคกบ่มื้อวานก่อน
ไป ก็นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็ไป
ขึ้นก็ยัง
พอไปก็ไม่ได้กินแล้ว
โดย
ม่วนอยู่บ่ลำเรื่องบ้านโคกนะ
ไปเบิ่งหมอลำ
ไป
ไปแจ้งได้บ่ไปนะ
แจ้ง
ป้าขึ้นกระใจขนาด
ม่วนอยู่บ่แม่ไปดิไปเบิ่งนะ
เพราะเบิ่งอยู่เฮาละบ่เป็น
<laughs> บ่เบิ่งอยู่ขนาดขึ้นไปมาหลังจากขึ้นไปจนแจ้งเนาะมานอนพักผ่อนแล้วก็ไปหาหน่อไม้มาแดกข้าวเมื่อวานนี่เนาะแม่เนาะ
เลย
แล้วก็มื้อนี้นั่นบ่ได้เลขขึ้นว่าอันขึ้นแกงเองมื้อนี้บ่
กินเอง
แกงกินเองเนาะเดี๋ยวนี้กำลังแกงบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เลย
ขึ้นกำลังสิแกงขึ้นส่วนนั่นทีมงานสวาสนาว่าถ้ากินแกงหน่อไม้เด้อจากเมืองขึ้นว่าก็สิซีมสีมือแม่ขึ้นอยู่ดอก <laughs>
<laughs>
มัน ถามมื้อนี้แกงเนาะแม่ถ้าบ่มีแนวกินบ่แกงบ่มื้อนี้นะ
บ่มีได้กิน
ก็ได้แกงเองสมมติว่ามื้อนี้แกงมื้ออื่นไปหาก็ได้เขาแบบนี้เนาะ
โดย
ไปหาหน่อไม้ก็ไปหาแบบ แต่กอก็เก้าบ่แม่คือว่าไปเรื่อยๆตามห้วยตามหยังไป
ไปหาหน่อไม้น้ำหมวยน้ำนี่นะนี่นะหน่อไม้นี่ ไม้หวาน
อ๋อแบบน้ำมีขานี่บ่อ๋อ
ไม่ได้ลงหวยมัน การไป
ก็บ่ได้มีคนหาบ่คือว่าพอได้อยู่แท้
ก็หาอยู่เจ้าหาคอยหาแล้วบ่แล้วกัน
ของไผของมันเนาะ สายตาไผมันไผหาตาดีก็ได้
ยาม
ขึ้นกันไปได้เข้าแล้วหาโลคำหาโลนี่ได้กินจักมื้อนะแม่
ได้สามมือสี่มือไหน
ก็ได้หลายมื้อเติบอยู่พอ
มืออื่นก็ไปแล้ว
มึงก็ไปหาหน่อไม้เนาะ
มืออื่น
มื้ออื่นนี่ก็ไปหาหน่อไม้มาได้เข้าอีกขึ้นกะว่ามื้อเนาะแบบสมมุติว่ามื้อนี้คำมีแนวกินขึ้นกะสิ
หาหน่อไม้มาแลกข้าวอีก แม่
แกงกิน
บ่แกงขึ้นว่ามื้อนี้ขึ้นแกงกินมื้อนี้เนาะ
แกง
เพราะว่าได้บ่หลายได้บ่ได้พอแกงมื้อนี้เนาะ
นี่แหละ แล้วก็แกง
เลยบ่ได้เด็ก คำมื้อใดสิได้เข้านะแม่ต้องไปหาหึงกว่านี้บ่คือจังได
วัด กันมือตั้งที่หาอะไรเขาเขาก็บอกกิน
บ่กินตั้งเอาอัน
ไปหาอะไรเขา
นั่นไปให้ขึ้นแล้วก็เอาเข้ามาเนาะ
กันโดย
โดยได้ก็สมมติว่า อัน มื้อสิได้เข้าสมมติว่าบ่มีแนวกินแนวหยังแม่ก็บ่ได้แวงแกงแวงหยังบ่
บ่
เอาไปแลกข้าวอย่างเดียวเลย
แรงขายชื่อพึ่งน้องมาหมกพริก
บางเทื่อก็ขายก็ขายอยู่บ่
ขายชื่อพึ่งนัวกับหมกพริก
อ๋อสมมติว่าเขาก็ซื้อปลาเด็กแป้งนัวนี่แหละเนาะขายเป็นบางส่วนเนาะบางส่วนก็ได้เขาแบบนี้เนาะ
โดยโดย โดย โดย
โดย สาวาสนาก็คิดว่าแม่ขึ้นได้หน่อไม้หลายบ่มื้อนี้สิบอกกับน้องพลอยว่าสิมาซื้ออันหน่อไม้เมื่อเก่งเนาะน้องพลอยว่า
แม่นว่าคันว่าแม่เพิ่นได้หลายซื้อหน่อไม้มาแกงเพราะคิดอยากกินเนาะ
โดยพอดีแม่
คันว่าในบ้านเฮาก็น้องพลอยมีนี่ก็สิมีแต่หน่อไม้ถุงเนาะที่ว่าเพิ่นไว้
หน่อไม้ทงมันก็บ่แซ่บคือหน่อไม้สดเนาะแม่
อยากกินหน่อไม้สดแม่น
โดย
ก็ได้ แม่ขึ้นก็ได้
อะไรกันแล้วแม่นี่ก็ลายเลยหักมันน้ำไม่ถงมันยาก
หน่อไม้ทงเนาะแม่หน่อไม้ทงเอาไปได้เข้าบ่ได้บ่
หมูมาเอาหมูมา
มึงว่าอยากกินหน่อไม้สด
โดย
ขึ้น
อีกอย่างกับหมู่ก็อาจสิมีคนอื่นก็อาจสิมีหน่อไม้ถุงหลายคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นซื้อที่เพิ่นแลกข้าวนำเฮาเพราะเพิ่นก็อยากกินหน่อไม้สดเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โดย ก็ไปหาได้หน่อไม้แม่บ่ได้ไปแย่ไข่มดดอกมดแดงบ่
เฮ้ยไปมันนำไปได้
บ่มีบ่หังมันน่ะ หังมันอึดเนาะ ก็เลยไปหาหน่อไม้ดีกว่าจังบ่เจ็บเนาะ
แม่ควร
ไปหามดแดงแล้วเจ็บ
อย่างกินไล่ แต่ละโกได้อยู่สี่หาแนง
หาน ที่หาแหนงเถื่อกะ
แต่ลังเทือกะได้หดยอดมัน
อืมหาไปเรื่อยแล้วเนาะ
แต่มื้อนี้สาวาสนาเห็นยอดคือสิได้ยอดเนาะมื้อนี้เพราะว่าก็สิว่ายังเห็นยอดเพิ่นปอกใหญ่ๆเนาะอัน
ได้
เห็นเปลือกเนาะ
กาบเปลือกมันเนาะ
แม่น
ได้เลย
ได้ยอดเลย
ไม่ได้ถือเชียมไปเอามีดปาดหาได้น้อยเดียวนะ มันออกแบบ ขี้ขยะมันกองไว้เลยลำมันก็จะตัดหันเขากองไว้แล้วมันก็หม่อนขึ้นนะ
เขากอง หมุนขึ้นมันซุ่มดิหั่นเนาะ บางไรซุ่มก็ออกแบบนี้เนาะแล้วก็ออกเป็นยอดใหญ่เลยถ้าแม่เอาเสียมไปก็ซับได้ดีเนาะได้คักดีเนาะ
เลย เลย
สมมุติไปขอข้าวนี่เจิมซะก่อนบ่แม่
เออผ่าอะไรปอก
ปอกเรียบร้อยเลย
ปอกแล้วก็ผ่าเนาะผ่าแล้วก็
ผ่า โดยโดย
แล้วก็ใส่ถุงยางไปเนาะ
อ๋อ
โดย
กล้าว่าพ่อแกงแบบนี้จังไปคอขึ้นนี่เนาะ
หน่อย
ถุงละพ่อแกงนั่นก็สามเพื่อนขึ้นก็ให้มาสามเพื่อนน่ะก็ได้หาโลขึ้นแบบเมื่อวานนี่เนาะ
โดย
แม่นแต่ว่าไปหาคู่มือแต่ว่ามื้อนี้ก็หาแต่ว่าบ่ได้
เฮาขอ
บ่
เพิ่นก็
อันน่ะนั่นเนาะ
ได้หลาย
ตอบหลายอยู่
โดย
แต่ละเฮือนก็ลางเทื่อสองถ้วยก็มีสามถ้วยก็มียิ่งตามแต่เพิ่นมือหนักมือเบาล่ะ
โดย
อิงตามความอันใจดีของเพิ่นเนาะ
เพิ่นสงสารนะเว้าแล้วก็ง่ายๆ
โดย
แม่น
ก็เพิ่นสงสารเฮาคนบ่มีเนาะ
โดย
โดย
สมมติว่าแม่ไปขอแล้วเมื่อวานในเฮือนสองสามเฮือนนั่นบัดมือไม่แม่ไปขอก็ไปขอเฮือนไม่ว่าบัดนี้
โดย ไปเรื่อยๆโดย
ไปขอเปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนแบบนี้เนาะขอเฮือนไม่เฮือนก็ขอซ้ำๆเดิมๆไปเฮือนอยากกินก็กินอีกเนาะเฮือนเก่าหั่นเนาะ
โดยโดย โดย
เฮือนก็ไปเป็นแบบนี้เป็นจำ
แบบผู้เพิ่นให้เท่าใดก็อิงตามความใจดีของเพิ่นเนาะแบบเพิ่น
โดย
โดย
อยากให้เฮาล่ะ
แล้วก็แม่เพิ่นก็คำว่ามีเงินก็ ขายอันหน่อไม้พอได้ซื้อกินเนาะ
แกงขาย โดย
อืมค่ะ
ถ้าได้ซื้อขนมก็ต้มให้หลานแน่เป็นนัวมักพริก
โดย มือบุญนั่นไปกะนั่นได้ใช่ไหมลูกหลานได้ใช่ มีเงินมีคำอย่างไปอยู่บ่บุญ
อะไรนะ
ไปบุญนั้นบ่ไปบุญนะ
บ่ได้บ่ได้มีเนี่ย
ก็ไปซื่อๆนี่เนาะ
ไปซื้อแล้วบ่มี
ไปด้วยใจอยากเบิ่งอยากหยังหมอลำเรื่องแบบนี้นะเนาะ
โดยโดย
ก็คือสิม่วนเติบอยู่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เบิ่งสอดแจ้งเลยเนาะ
ผู้เขาคือเดินหลานไปน้ำกับเขาซื้อให้กิน
อ๋อบางทีเคยเห็นว่าหลานไปนำแล้วแม่บ่มีเงินซื้อให้แต่กะขึ้นกะอีบาบหลานเนาะ
โดย
ก็ซื้อให้กินแบบนี้ก็ต้มขนม
โดย
โดยโดย
กันเนาะ
แต่ก็ยังดีอยู่ที่ว่าอยู่อันบุญของเขามื้อนี้ก็เพิ่นมีของแจกเนาะ
โดย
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 แบบพวกยูทูบเบอร์เพิ่นแจกของเนาะ
แบบบางทีเคยเฮ็ดกองบุญกองหยังขึ้นไปนั่งก็พอได้กินอยู่แบบว่าขึ้นแจกอยู่แล้วเนาะอยู่
แม่น
โดยโดยโดย
ถ้าเข้าไปบุญแบบนี้นะก็บ่ได้อดดอก
แม่นโดย
โดย
อีกอย่างก็เพิ่นมีข้าวต้มขนมน้ำหวานดีโลยังแจกเนาะ
โดย
โดย ได้กินน้ำเพิ่นผู้เพิ่นเจกันแล้ว
โดย
ก็พอแบบบ่ได้แบบอยากเนาะเพราะว่าเพิ่นก็แจกน้ำหวานแหน่ดีโดเนาะแล้วก็แนวกินก็มีเนาะข้าวกล่องก็มี
โดย
โดย เป็นได้แม่แต่แตนแม่เปิดใจอย่างมากอะมีอยู่บ่คนที่ว่ามาโอ้มาดมมาหยัง
นี่กะแบบว่าคนมันเว้าบ่เข้ากัน
มีก็แบบว่าร่วมกันบ่เข้าใจบ่ฮู้เรื่องแบบนี้บ่แบบบ่เข้าข้อกันบ่ง่ายๆซะเนาะ
โดย โดยโดย
ก็คือแบบบ่
เฮาบัดเฮาเว้าลาวบ่เข้าใจบัดเจ้าลาวเว้าเฮาก็บ่เข้าใจ
อ่า แบบไรคือว่าบ่เข้าใจคนอีสานบ่คือจังไดคน
คนโต จักคนอีสานจักคนอีหยังแล้วเฮาฮู้
เพิ่นเว้าแบบ
อ๋อ
คนแก่
อ๋อ ต่างคนต่างบ่สื่อสารกันบ่เข้าใจนะมันก็ไปกันบ่รอดเนาะแบบนี้ก็ไปกันบ่ได้เนาะแบบนี้
โดย โดยโดย
เนี่ยบัดแม่เว้าไปขึ้นก็บ่เข้าใจแม่
โดย
บัดแม่เว้ามาขึ้นก็บ่เข้าใจมาเอ้า
โดย
เว้าง่ายก็บ่เข้าใจกันล่ะเนาะ
โดย
โดย
เพราะฉะนั้นก็เลยหยุด <laughs> รอเอาที่คนเขาร่วมกันเข้าใจกัน
บ่ โดย เว้าไปก็บ่จักได้ มีแต่ว่างนี่
อ๋อโทรมาแล้วกะ
นี่นะนี่นะ
อ๋อเบิ่ง
นี่คนอัน อัน
เห็นว่าคันใด
คือฮูกกระตุ้นเนี่ยนะ อันน้องจะอ้อมมา
อ๋อ โดยโดยโดย
โทรมาก็เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่เพิ่นโทรมาน่ะ
เห็น
อ๋อ
เห็น
เห็นแต่หักบ่เว้านำกัน เบิ่งหน้ากันซื่อ
ว่าอโลหักอโลได้
อ๋อ
มันถ้าว่าพ่อไปหลายกับเราก็ระวังนี่
อ๋อบ่แม่น
อ๋อ
บ่เข้าใจ
แบบเพิ่นก็แบบเป็นคนไทยบ่
บ่แม่นไทย
คำคนไทยต้อง
โอ
คันไทยมันก็
เข้าใจ
้
ต้องเข้าใจกันเนาะเขา
โดยน่าสิเป็นต่างประเทศน้องบอยเบิ่ง
ถ้
โดยโด
แบบนี้เนาะน่าสิ
าแม่พูด
ยโดย
เป็นคนต่างประเทศ
คนนั้นก็ต้องพูดไทยมาทำไมอยู่อะไรฉันสิแม่กับพ่อเข้าใจแม่นบ่
โดย
น่ะแม่ต้องพ่อเข้าใจ
โดยเพิ่นน่าสิเป็นคนต่างประเทศเนาะเบิ่ง
อืมโดย
อ๋อ
เพิ่นบ่แม่นคนไทยค่ะเป็นคนไทยสิเข้าใจกันเนาะ
โดย
ต่างประเทศดมบ่เข้าใจกัน
นะ
ก็อาจสิเป็นย้อนแบบนั้นนะ
เขาว่า อโลนั่นอโลได้
อ๋อ
มันเขาว่ามันแล้วก็ จักความหรอวะแต่ก็ว่างนี้
เพิ่นก็วางไปเนาะ
ก็ทักมาทักเลยๆฮะอันนี้อ่านบ่เป็นเนาะ
อืม
<laughs> การบ่โทรเนาะคันอีกอย่างโทรก็บ่เข้าใจกันอีก
<laughs> เพิ่นเขียนภาษามาเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนภาษาลาวหรือภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ยังบ่ฮู้เลยติ
บ่จักเลย
เพราะว่าแม่บ่เป็นหนังสือก็บ่ฮู้ว่าภาษาหยัง
โดย โดย แม่คนบ่เป็นเนาะเนาะ
เพิ่นก็เลยงมมืดไปซื่อเนาะงมไปซื่อบ่จักหยังเลยนะเพิ่นก็มีว่าโทรมากะชื่อเว้าบ่เห็นหน้าก็มองหน้าก็ได้ก็วางบัดนี้เนาะ
เลย เลย เลยเลย
มื้อนี้แกงน่ะแกงหน่อไม้ต้มแล้วหรือบ่แม่
เออก็ต้มนะก็ตำเนี่ยนางตำเนี่ยนางเลยเด้อนางเด้อ
เพิ่นบอกดูเพิ่นตามในนางคั่นว่าเนาะ
อืม
จักว่าทีมงานเฮาก็จะได้กินสีมือแม่อยู่ดอกมื้อนี้ได้มาพ่อพอดีเนาะแกงหน่อไม้สดๆสีมือ
มื้อนี้ก็
เลย
แม่ว่ะ เป็นได้ล่ะแม่โทรมาอยู่บ่ ถามหลานกันเนาะบ่ได้โทรมาบ่แม่กัน
แบบมิดจ้อยหายเลยบ่
บ่
สมมุติว่า
โทรมากงะกันเอาตู้ไปก็ว่าบ่มีเงิน
สมมติว่าอันเห็นในคลิปในหยังที่ก็เห็นอยู่บ่เพิ่นได้เบิ่งอยู่บ่เนาะได้แม่แบบ
จักเทียบหมอน้ำเขาเฮาไปถามเขา มันบ่มีโทรศัพท์เลย
เพิ่นก็อยู่แบบอยู่ซื่อๆอยู่แบบว่าบ่ได้มีหยังเลยเนาะ
นั่นโดย
โทรศัพท์ก็บ่มีก็อยู่นำแบบนำครอบครัวแบบอยู่แบบตามแบบชนบทเนาะบ้านนอกแบบ
โดย โดยโดยโดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้ทำงานจักเนาะ
โดย โดยอยู่บ้าน
เพิ่นก็น่าสิบ่ได้เฮ็ดงาน
นอก บ่แม่นในเมืองแต่
นี่
เว้าง่ายๆก็อยู่ไปอยู่ไทยแต่ว่าอยู่คล้ายๆคือบ้านนอกอยู่บ้าน
ไทย อยู่
คือบ้าน
นอก
แบบว่าชิโน่นี่ได้
เฮานี่ คือซินูคือบ้านเนาะ
ชิโน่น่าจะนอนยางนี่
แม่นถ้าเฮาบ่หากินก็ถ้าเฮาบ่ค้าขายก็บ่มีคือกันได้อยู่พุ่นกัน
โดยโดย
โดยแม่น
เนาะแม่เนาะ
แบบก็ง่ายๆก็แบบอยู่บ้านนอกเฮาแหละแต่ว่า
โดยโดย
ถ้าซ้ำอยู่บ้านเฮา
แค่อยู่เมืองไทยเนาะ
แม่น
โดย
มันแม่โทรไปก็เพิ่นก็ว่าบ่มีเงินแบบนี้เนาะ
โดย
แม่ก็บ่ขอเพิ่นบ่คือว่าเพิ่นบ่ว่าบ่มีเงินโลด
เดี๋ยวเพิ่นตัดไปเลย
เออว่าที่โทรขอแน่เพิ่นว่าบ่มีเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่น
อ๋อ
ว่าบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นเอาลูก
ก็แบบ
โดย
หาบ่ทันอันนี้ก็อยากพึ่งพาอาศัยแน่เนาะ
โดย
โดย
แบบเพิ่นแม่เพิ่นบอกว่าบ่ได้เฮ็ดงานจะเอาลูกบ่มีเงินสิแม่ก็บ่เว้าต่อบ่ได้ก็ล้มหันล้มนี่ไปก็แล้วไปเนาะ
โดย
แต่ก็ลมโทรหาแต่เทื่อก็ลมด้วยแบบคิดฮอดแหน่หั้นแหละเนาะ
ฮอดกินหยังคิดเห็นว่าลูกอยู่แบบใดกินแบบใดแน่เนาะ
โดย หากินไปที่แนวก็ได้
หากินไปกับลูกกับหลานนี่แหละเนาะ
โดยโดย
เฮ็ดได้ซะเพิ่นก็บ่มีได้ซะ หาหน่อไม้พอได้กินข้าวพอได้กับอีกอย่างหนึงก็ถ้าบ่มีก็ขายเลขซื้อเกลือไปเลขแป้งนัวแบบนี้เนาะแม่แต่ว่าหลานบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
โดย โอ้ไป
อ๋อ
ออกเลย
ออกเลย
มีเงิน
จักปีแต่คือออกไวแท้นะ
บ่ได้พอปีแล้วหากับเขาวางเดือน10 ปีกายนี่
อ่า
เพิ่นไปบ่มีเงินไหนเพิ่น
อ่าบ่มี
ไปกับคู่มือเว้าเงินเนาะมือละพันสองพัน
เพิ่นกำลังบ่ได้ไปยังบ่ได้ฮอดจบปหนึ่งปนิ่งยังซ้ำน้องกำลังไปแล้วก็ว่าบ่มีแม่ตู้ก็
โดย โดย
บ่มีเงินส่งเสียหลานเฮียนก็บ่ได้ไปเฮียนเลย
โดยโดย โดย
แต่เพิ่นก็อยากไปอยู่ว่าไปเฮียนน่ะ
อยากไปอยู่เพิ่นน่ะ
อยาก
มีเห็นไปลงไปเลยเห็นมือได้เชื่องงามจากได้หันจากได้นี่นะบ่มีเงินซื้อ
อ๋อแบบว่าลงไปแล้วก็เห็นหมู่ได้เสื้อผ้าหน้าแพรเป็นชุดนักเรียนอย่างงามๆแบบนี้เนาะ
โดย
มีปึ้มมีโซบัดนี้แม่ก็บ่มีเงินอย่างซื้อให้ขึ้นแต่ขึ้นก็เห็นคนอื่นได้แต่ขึ้นก็แบบ บ่อายหมู่แบบนี้เนาะ
โดยโดย
ขึ้นก็อายหมู่แล้วก็หมู่ซื้อข้าวต้มขนมกินอยู่ในโรงเรียนน้องขึ้นก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็น้องขึ้นก็แบบคิดไปแล้วก็อายหมู่แล้วก็อีกอย่างหนึงก็ลงไปบ่มีเงินกับมันสังคมสมัยนี้เนาะแม่เนาะ
โดยโดย
ถ้าบ่มีเงินก็ อยู่บ่ได้คือว่าอยู่นำเงินเนาะสมัยนี้เนาะ
อยู่ยาก
โดยโดย
แม่น
ก็เลยน้องก็ตัดสินใจว่าบ่ไปเฮียน
โดย
น้องก็กำลังแบบ อยากเฮียนอีหลาอยากเฮียนอย่าบ่ดุ เพิ่นก็อยากเฮียนอยู่เนาะถ้าผู้ใดใจดีใจบุญอยาก อันให้น้องขึ้นเฮียนก็ช่วยเหลือเขามาได้เนาะน้องพลอยเนาะทางช่องของทีมงานของเฮาเพราะว่าน้องขึ้นก็กำลังสิมีอนาคตที่ดีขึ้นต่อไปเพราะว่าน้องกำลังใหญ่กำลังสิร่ำเฮียนแต่ก็บ่ได้เฮียนแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น เด็กน้อยกำลังแบบ เว้าง่ายๆก็เด็กน้อยกำลังขึ้นกำลังหาร่ำหาเรียนหั้นแหละแต่ว่าก็
โด
บ่ได้เรียนซ้ำแบบนี้แหละ
ยก็ขาดการอัน
ศึกษา
นี้เนาะขาดการศึกษากับครอบครัวยากจนนี่แหละเนาะแม่เนาะ
โดย
จังเป็นแบบนี้ คำไปกะสมมติว่าไปกะเงิน 1,200ต้องใช้อย่างนี้แม่คือว่าไปบ่ได้ใช่ไหมน้อง ต้องใช้ค่าเทอมแพงแต่บ่
บ่ละ ชื่อกินชื่อนี่แหละ
ซื้อเครื่องนุ่งเครื่องถือนี่แหละเนาะปื้มโซแบบนี้แหละ
โดย
คือ
เนาะ
โดย
ว่าแล้วเครื่องเดี๋ยวนี้แพง
เครื่อง
โลกน้ำบาดนั่นนี่อีตัวใหญ่ยันไป
เครื่องนุ่งเครื่องนักเรียน
จบแล้วจะไปหม้อแล้วบ่มีเงินซื้อรถซื้อหยังไงเพิ่น
อ๋อ
ไปออก
เอ้ยก็ออกเนาะลูกสาวหล่าแม่เนาะก็ออกตัวน่ะเนาะแต่ขึ้นกับพ่อได้เฮียนได้การออกอยู่แต่ว่า
โดย โดย โดย
แต่น้องคนนี้ก็ยังไม่ได้เฮียนได้หลานของเพิ่นนี่เนาะ แล้วก็พ่อแม่แม่ก็บ่ได้โทรมาถามว่าลูกสิเฮียมสิเฮียนนั่นเพิ่นก็บ่ได้สนกวนเลยบ่
โดยบ่
เพิ่นก็ปล่อยป้าให้แม่ตู้นี่รับผิดชอบอย่างเดียวเลยเนาะ
โดย
เพิ่นก็แบบบ่ได้ใส่ใจอนาคตของน้อง
หากันโทรไปว่า ขอเงินดีกว่าพอได้ให้จงให้หลานเรียนลูกมึงเรียน บ่มีปัญหาบ่มีอย่างเดียว
เดือนละพันก็ยังดีเนาะ เดือนละพันก็พอได้
แต่ก็ยา หากคุยคุยเรื่องคุยคุยซื่อๆ
อืม อ่า คุยหางบ่มีเงิน
หากเพิ่นเว้าลัดว่าบ่มีเงินแล้วก็ยา
เพิ่นเว้าลัดเด้อโทรไปก็แบบนี้เนาะ
โดย
แต่น้องเพิ่นก็ว่าอยากเฮียนสาวาสนาถามเพิ่นก็แกล้งหัวอยู่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะว่าอยากเฮียนอยู่ แต่ว่าน้องก็คือว่าแหละคือแม่เว้าหั่นแหละว่าบ่มีเงินที่ไปโรงเรียนแต่ละมื้อกับเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่มีแบบนี้เนาะ
โดย
กับปึ้มโซแบบนี้มีปึ้มปากกาแบบนี้ก็ต้องใช้ชื่อทุกอย่างเลยเนาะ
โดย
โซซีโซยังอีกบัดนี้ทำไปเฮียนกะ
หลายแล้วอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องค่าเทอมค่าหยังค่าคู่ค่าหันขึ้นนี่ขึ้นเก็บบัตรต่อไปอีกเนาะ
โดย โดย
แบบแต่ละมื้อขึ้นก็กินอยู่ว่าแม่ข้าวต้มขนมแบบไรขึ้นเขียวซื้ออยู่บ่
น้ำมันนี่แหละชื่อนี่คนเฮือนใกล้ชื่อเดี๋ยวเพิ่นเอาให้กิน
อ๋อคนแถวเพื่อนใกล้แบบ
แบบมื้อใดได้มีแนวขายก็ได้กิน
อ๋อ
ขายแล้วก็ซื้อกิน
ถ้าได้ขายหน่อไม้มื้อใดได้ขายหน่อไม้ก็น้องก็ได้กินเนาะ
โดย
ถ้ามื้อใดได้ข้าวก็บ่มีเนาะ
ห้ามบ่มีแนวขาย ไปขายหันนั้นนี่
อืม
ได้กินบ่เป็นมื้อบ่ขายก็นั่งอยู่
ขึ้นกระบอกพังอยู่แต่ว่ามื้อใดบ่มีบ่หยังซี่ก็แม่ก็ว่าขึ้นกับพังอยู่บ่
บ่ฟังเลย
ขึ้นก็เขียวอยู่เนาะขึ้นอ๋อขึ้นก็ให้อยู่
ให้เลยเจ้า
ให้ก็อดเอาจำเป็นหั้นแหล้วเนาะ
เนาะ
ให้แล้วก็ น้ำมันนี่แหละเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็เอาให้
ขึ้นก็แว่งให้กินน้ำเนาะขึ้นเห็นสงสารเห็นเนาะร้านให้แล้วก็ขึ้นก็แว่งให้ที่ขึ้นมีกลัวพอได้กินกลัวเนาะ
เลย
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าแบบ
โดย
นั่นแหละทุกข์ยากลำบากแม่น
ที่ยากจน ก็สงสารน้องคนในเนาะเพื่อนั่นเนาะ
แม่นเด็กน้อยกำลังแบบร่ำเรียน
อีกอย่าง โดยอีกอย่างหนึ่งครอบครัวแม่ก็มีแต่แม่ยิ่งเนาะก็มีแต่แม่ยิ่งกับมีแม่คนหนึ่งที่เป็นเสาหลักอยู่ตอนนี้เนาะ
มีแต่ไปยิง เลย
อีกอย่างหนึ่งหลานก็ยังน้อยน้องคนนั้นก็กำลังสีใหญ่เจริญเติบโตแต่ว่าหางน้องก็ยัง ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ดอกเพราะว่าไปทำงานก็ยังบ่ได้เนาะแม่เนาะ
โดย โดยโดย
แม่นยังน้อยอยู่
ยังอยู่อาศัยแม่อยู่คือเก่าตอนนี้
โดย
ประมาณมันอีก6-7 ปีเพื่อได้แม่ก็สิคำน้องคนนี้ขึ้นทำงานทำการได้ก็สิเบาวางไปหน่อยหนึงเนาะ
โดย
แต่สมมติมันน้องเขาอยากไปหาเงินอยู่ไทยอยู่อย่างแบบนี้แม่ก็สิให้ไปอยู่บ่น้องหลานนะ
ไปเลยยามันเน็ตบ่เป็นยามันบ่ทน
อ๋อยันว่า
อายุเฮือนก็
ยังเฮ็ดบ่ได้ล่ะเนาะ
ยังมีแต่แม่นำไร
ไปแล้วก็เฮ็ดเวียกหนักทันซี่ก็ยันว่าขึ้นอยู่บ่ได้แบบนี้เนาะ
โดย
ยังยันว่าขึ้นนั้นนั่น ถ้าไปกับแม่กับบ่มีขึ้นอยู่นำก็มีแต่หลานกะ
โดย
นั่นเนาะก็อยู่ไปเนาะแม่เนาะมีบ่มีก็กินไปกันนี่แหละเนาะ
โดย หากินไปทีแล้ว ยามหน้าใครแน่บ่น้อยนึง พอได้รับจ้างดำหน้าเอาข้าวหมูมากินใครแน่
อ๋อ คำยามแบบหน้าพอได้ไปรับจ้างนะเอาข้าวมากินแบบนี้เนาะ
โดย
คำหนานี่ก็มีแต่หาหน่อไม้หน่อมันไปเป็นที่แล้วเนาะ
โดย
คำหนาเกี่ยวข้าวไป เกี่ยวข้าวเอาข้าวมากินกับไข่แน่หนาเวียกหนางานเนาะ
โดย โดย
อืม ครอบครัวเพิ่นก็หาแบบซ้ำบาหาเช้ากินค่ำหั่นแหละเนาะแม่เนาะ
โดยโดย
แม่น
เพราะว่าขึ้นไปหาหน่อไม้มาแลกข้าวแลกน้ำกินเด้แต่ละมื้อบ่มีเงินถ้ามีข้าวในเด้านี่ก็ยังว่าพออยู่ได้ได้เนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าหาอยู่หากินก็ยังไข่แน่อันนี้ดุด
โดย
ข้าวก็บ่มีลำบากแต่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีข้าวใน
โดย มันลำบากแล้วนอนกับมีความสุขแล้วเจ้า
เฮาสิมาแต่ละมื้อแบบนี้เนาะ แม่น
แบบคิดโอ้แบบคือสมมุติมื้อนี้เราวิดไปแล้วคิดได้มื้อต่อมาสิเอาไสเด้บาดนี้คิดได้
แม่กันก็ว่าบ่มีความสุขแต่ละมื้อละเว้นนี่เนาะ บ่มีความสุขเพราะหยังแม่เพราะว่าตื่นมาจะไปหาหน่อไม้ทางใดสิคิดหาแนวหาบ่แม่
เยอะแบบนั้นแล้ว
อ๋อเคยคิดหา
คิดแล้วเอาเนาะตื่นมาบ่ได้คิดหยังแล้วคิดแต่ตั้งสิไปแหละ
คิดทางสิไปหาไปว่า
จากทางหา
หาก็ไล่เองไทยมื้อนี้สมมุติว่าไล่เข้ามาได้ก็มีแห้งไปหลายมื้อหน่อยนึงติ
เออ
บัดมื้อมันสิเบิดแล้วก็หาอีกแบบนี้เนาะแม่
หา
อืม สิ
หาไปกันแล้ว เมื่อใดได้น้อยอีกกะ กระเทินน่ะก็กิน ขายกับผมเป็นไงไอ้จิพันก็ขาย
กระเทิน อ๋อ10,000
พอได้ซื้อเป็นนัว
แป้งนัวก็
พริก
10,000บ่ได้เด้แม่เอ้ย
เฮ้ยมาได้แล้วบอก
10 ปลายพันเที่ยเข้า20,000น่ะได้แป้งนัวน่ะ17 18เลย 18เลยเนาะ
18,000 เลย
ก็คือบ่ได้ต้องได้สองพูดพูดได้10,000ก็ต้องได้สองพูดจังได้แป้งนัว
แล้วก็ โดย
มักพริกก็มีแต่ทงละ 10บาทนี่
ก็ซื้อละ ให้หลานซื้อขนมไปไหนได้อยู่
อ๋อ10เท่าไรแบบนี้เนาะ โดย
เดี๋ยวก็มือนับตาไก่มาแดง
โดย
ห่อนเบิดคอเนี่ยเว้ย
คอแดงคอแสบเบิดเนาะ
หลายชับแม่มันนั่น
แม่ลายค่ะบ่มีไข่
กุ้มโป้ลงมามันล้มเด้มือน่ะ
ลายบ่มีไข่เนาะ
เอ้า บ่มีใครได้อันนี้แหละ แล้วก็ กันไก่และซื้อเอา 15,000
เออ
ก็พอได้ให้หลานซื้อขนม
ก็ได้ ซื้อขนมเนาะแม่ก็เลยบ่ได้กินซ้ำแม่ก็
บ่ได้กินเลย
ขายเลยเลยอันน้อยหนึ่งก็ ได้ 15,000
มันบ่หลายนี่
แม่นอยู่
ทำมันหลายก็อยู่
โดย เป็นได้ไงน้องพลอยเขาก็โอ้ร่มกับแม่ขึ้นกระโดดนานพอสมควรหน่อยเนาะ
แม่นโดย
FC ก็คือจะเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะว่าแม่ขึ้นก็ทุกข์ยากจนพอสมควรเนาะขึ้นก็หาเช้ากินค่ำเลี้ยงหลาน
โดย โดย
แม่น
คำผ้าพร้อมเนาะ
โดย
คำผ้าเบิดพ่อเบิดแม่แหละ
น้องเพิ่นก็อยากเรียนนั่นแหละเนาะ
โดย
น้องขึ้นก็อยากทำอยากเฮียนแต่ก็บ่มีเงินเฮียนเงินหยังเนาะ
โดย
น้องจักน้องหยังเนาะแม่ชื่อน้องหยัง
นก ขวัญ
น้องขวัญเนาะ
โดย
น้องขวัญก็อยากเฮียนชาวาสนาถามแต่ก็บ่มีเงินซื้อสุดนักเรียนแต่ก็บ่มีเงินซื้อมิกซื้อซอแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
น้องก็ขึ้นไปบัดไปโรงเรียนแต่ละมื้อก็เทื่อละพันสองพันก็บ่มีให้ขึ้นเนาะแม่
โดย
แม่นสำหรับ
เนาะ
โดยโดย
คนมีว่าหน่อยเดียวแต่สำหรับคนที่บ่มีก็ว่าแบบเอาไปคุมื้อเนาะแบบน้องเพิ่นต้องเอาไปคุมื้อ
สำหรับคนมีก็ด้ามพันนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับคนบ่มีเฮาก็ด้ามพันก็บ่มีเนาะแม่เนาะ
โดย โดยโดย
แม่น
สามารถก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้แม่ขึ้นพ่อได้ซื้อแป้งนัวเนาะนิดๆหน่อยๆช่วยเหลือกันไปเนาะก็
แม่น
โดยโดย
สามารถก็เป็นกำลังใจให้แม่สู่ต่อไปเนาะแม่เนาะ
โดย สู้ต่อไป
โดย
โดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ใหญ่ต่อไปสามารถก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยโดย
สามารถก็จะมีน้ำจิตน้ำใจให้นิดๆหน่อยๆอะพอได้ซื้อไปแหลกแป้งนัวเนาะ
โดย ขอบใจขอบใจ
โดย
โดย
เสียลาแม่ไว้สำนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยสบายดี
โดย
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โอเค เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ลมกับแม่เพียงขึ้นกะ หลุนนานพอสมควรแหละเนาะ คือสิเข้าอกเข้าใจแหละเนาะ แม่เพียงเพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบาก เลี้ยงหลานกำพร้าพร้อมเนาะ แล้วก็แม่เพิ่นก็ได้แบบไปหาหน่อไม้มื้อนี้พ่อแม่เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้มาก็ได้บ่หลาย คือว่าบ่ได้ไปแลกข้าว มื้อนี้เพิ่นแกงกิน บ่มีแนวกินเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปเบิ่งหมอลำเรื่องมาเบิดคืน แล้วก็แม่มาแม่ก็นอนตื่น แล้วก็ได้ไปหาหน่อไม้มาแลกข้าว ได้ข้าว 5 กิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวสาร 5 กิโล เพิ่นว่าก็อยู่ได้อยู่ดอกมื้อนี้ เพิ่นก็กับมื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะ บัดมื้ออื่นนี่คันมันไปหาหน่อไม้ เพิ่นก็ต้องได้ไปแลกข้าวอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็แถมได้เลี้ยงน้องคำพร้า ว่าน้องคำพร้าคนนั้นกับน้องขวัญก็แบบ เพิ่นว่าอยากเฮียนอยู่เนาะ อยากฮ่ำอยากเฮียน แต่ว่าคือว่าหั้นแหละ ฮ่ำเฮียนก็มีชุดนักหลอกนักเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีมิกมีซอหั้นแหละ มีปึ้มหรือว่าจั่งใดนี่แหละ ก็น้องเพิ่นก็บ่มี อีกอย่างหนึ่งถ้าไปโรงเรียนก็ต้องใช้เงินคู่มื้อคู่มื้อ มื้อละ 1,000 กีบ ก็ถ้าสำหรับคนที่บ่มีก็คือว่าหายากเลยแหละเนาะ สำหรับคนมีเงินส่ำนี้ก็แค่ว่าเงินเศษเงินซื่อๆ นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคนมี สำหรับคนบ่มีก็ 1,000 ก็มีค่าสำหรับของเพิ่นเนาะ 1,000 ก็มีค่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นถ้าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งหลายอยากซอยเดือน้องเพิ่นให้ฮ่ำเฮียนมีอนาคตต่อไปเนาะ อยากซอยแม่เพียงก็ซอยเข้ามาได้ทางช่องทีมงานสาววาสนา Channel ได้เนาะ ช่องใดก็ได้ น้องพลอย Channel ก็ได้ สาววาสนา Channel ก็ได้ ก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อีกหนึ่งครอบครัวที่น่าสงสารเอ็นดูอยู่ เพราะว่าถ้าโทรไปหาลูกสาวที่เนาะ แม่น้องขวัญกับแม่น้องขวัญเพิ่นก็บ่มีเงินอีก เพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวหนึ่งอยู่ไทย ก็แบบ ก็เพิ่นก็บ่ได้ทำงาน เพิ่นก็มีลูกก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป ก็บ่มีเงินมีคำ แม่ก็ได้อยู่หาหน่อไม้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน หาข้าวหาน้ำแบบมาให้ลูกให้หลานกินแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึ่งก็นอนก็บ่หลับดอกแม่ว่า เพราะว่าจักคิดหาทางไป ตื่นมาก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสแต่ละมื้อละเว็นนี่เนาะ สมมุติว่าข้าวสิเบิดกินแล้วก็สิไปหาหยังเด้ หน่อไม้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ยามนี้ อีกอย่างหนึ่งหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้แห้งในยามนี้เนาะ เพราะว่าเป็นยามแล้งเด้ ถ้ายามฝนก็บ่อึด บัดยามฝนก็ขอข้าวบ่ได้อีกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เพราะว่าหยัง เพราะว่าไผก็บ่อึด หน่อไม้มันออกได้ทุกนาคนเนาะ ก็ออกเบิดเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สาววาสนาก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC หลายๆ เนาะ ที่ติดตามรับชมช่องสาววาสนามาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ขอบคุญขอบคุณพร้อมที่บ่ข้ามโฆษณาสาววาสนาเนาะ โดยถ้าสาววาสนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องไว้หลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สาววาสก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ก็สิเบิ่งแม่เพียงเพิ่นแกงหน่อไม้ เพิ่นให้ถ่ากินแกงหน่อไม้ ก็บ่ฮู้ว่าสาววาสสิถ่าหรือบ่เนาะ ก็บางทีก็บ่ถ่า เพราะให้แม่เพิ่นกินซะเนาะ มันบ่หลายก็ให้พ่อแม่ให้แม่เพิ่นได้ให้กินกับลูกกับหลานเพิ่นซะ สาววาสนาก็ได้สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี